สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ FreemanGTA อิสระชนคนโตรอนโต ไม่ได้ชวนมาแคนาดาหรือคัดค้านการย้ายมาแคนาดา แต่คุณจำเป็นต้องรู้ในสิ่งที่ต้องรู้ เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเอง มา FreemanGTA จะเล่าให้ฟัง วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เวลาบ่ายสี่โมงสามสิบเอ็ดนาที ถ้าเป็นเมืองไทยก็ตีสามสามสิบเอ็ดนาที อุณหภูมิภายนอกตอนนี้ สามสิบสอง องศา วันนี้เป็นวันที่สองของฤดูร้อนที่แคนาดานะครับ ผมมีผู้ช่วยสองท่านนะฮะ ชื่อเจนกับเจมส์นะ เจนกับเจมส์อ่าเป็น เอ ไอ นะฮะ เป็นลูกครึ่งไทยแคนาดา เป็นพี่น้องกัน แต่เกิดจาก เอ ไอ มาช่วยทำพอดแคสต์นะฮะ พอดแคสต์ของผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการขอแยกตัวของอัลเบอร์ตาจากประเทศแคนาดา เรามาดูกันซิว่าจะมีเหตุผลและมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เหตุผลที่ผมทำพอดแคสต์เนี่ยนะฮะเป็นเพราะว่าผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และข้อมูลก็เยอะมาก แล้วก็ค่อนข้างละเอียดนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าผมมาพูดเองเนี่ยมันก็จะใช้เวลาเยอะมาก สามสิบ นาทีเป็นขั้นต่ำ เพราะฉะนั้นผมจึงใช้ เอ ไอ มาช่วยสรุป มันจะได้ประเด็นที่ชัดเจนนะฮะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาของคนดูด้วยนะครับ วันนี้ช่องของเราเนี่ยเดินทางมาถึงขาดอีก สิบสอง ท่านก็จะครบพันแล้วนะครับ ถ้าท่านดูอยู่นะครับ แล้วยังไม่ได้ subscribe นะครับ กรุณาช่วย subscribe ด้วยครับ เพื่อให้ผมถึง หนึ่งพัน คนแรกนะครับ เพราะผมถือว่ามันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมเลยนะครับ ที่มีคนมา subscribe ถึง หนึ่งพัน คนนะฮะสำหรับคนอื่นอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่สำหรับผมมันมีค่ามากนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพอดแคสต์ผมจะเป็นยังไงแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ช่วยบอกนะครับ อ่ะโอเคครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้ง วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง แนวคิดการแยกตัวของอัลเบอร์ตาเอ่อที่ดูเหมือนจะกลับมาร้อนแรงอีกรอบ
ค่ะเหมือนเป็นกระแสที่มามาไปไปนะคะ แต่รอบนี้ก็มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามา อย่างผลเลือกตั้งล่าสุด
ใช่ครับ แล้วก็นโยบายของนายกดานิเอลสมิธของอัลเบอร์ตาเอง ที่เหมือนจะลดเกณฑ์ทำประชามติให้ง่ายขึ้นด้วย
แล้วก็มีกลุ่ม Alberta Prosperity Project ที่เอ่อเสนอคำถามลงประชามติเลยว่าอยากเป็นประเทศเอกราชไหม
โห ไปถึงขั้นนั้นเลยนะครับ งั้นวันนี้เรามาลองดูกันหน่อยว่า เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้มันเป็นยังไง ทั้งประวัติศาสตร์ ความรู้สึกคน ข้อกฎหมาย ข้อจำกัดต่าง
ได้เลยค่ะ เราจะดูข้อมูลจากหลาย ๆ มุมเลย ทั้งบทวิเคราะห์เก่า ๆ ความเห็นผู้เชี่ยวชาญ ผลสำรวจ แล้วก็เสียงจากคนทั่วไปด้วยค่ะ
ๆ เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มที่รากของปัญหาก่อนเลย ความรู้สึกคับข้องใจเนี่ยมันมาจากไหนครับ ช่วยเล่าที่มาที่ไปหน่อย
คือมันมีประวัติศาสตร์ยาวนานนะคะ เรื่องการต่อสู้เพื่อควบคุมทรัพยากรธรรมชาติของตัวเองเนี่ยอัลเบอร์ตาเพิ่งได้สิทธิ์เต็ม ๆ ก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เอง
อ๋อ ค่อนข้างใหม่เหมือนกันนะครับ เทียบกับประวัติศาสตร์แคนาดา
ใช่ค่ะ แต่จุดที่แบบฝังใจคนอัลเบอร์ตามาก ๆ เลยก็น่าจะเป็น National Energy Program หรือ เอ็น อี พี ตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
สมัยนายกเปียร์ทรูโดใช่ไหมครับ
ค่ะ ตอนนั้นรัฐบาลกลางเข้ามาเหมือนกับว่าควบคุมราคาพลังงาน เก็บภาษีเพิ่ม คนอัลเบอร์ตาเลยรู้สึกว่าแบบเหมือนโดนเอาเปรียบเรื่องรายได้น้ำมันไปเยอะมาก
นั่นสินะครับ เป็นจุดเริ่มต้นความรู้สึกว่าแตกต่างจากแคนาดาส่วนอื่นชัดเจนขึ้น แล้วก็มีเรื่องความเชื่อว่าวัฒนธรรม เศรษฐกิจไม่เหมือนส่วนกลาง
ประกอบกับเรื่อง equalization payments ด้วยค่ะ
อ๋อ ระบบที่มณฑลรวยช่วยมณฑลจน แอลเบอร์ตาเป็นผู้จ่ายรายใหญ่ ก็ยิ่งรู้สึกว่า
ว่าทำไมเราต้องจ่ายเยอะขนาดนี้ แล้วนโยบายรัฐบาลกลางหลังๆ ก็ดูเหมือนไม่ค่อยสนับสนุนอุตสาหกรรมน้ำมันก๊าซซึ่งเป็นหัวใจของอัลเบอร์ตาเท่าไหร่ ความรู้สึกไม่พอใจมันก็เลยสะสมมาเรื่อยๆ ค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ แล้วปัจจุบันล่ะครับ ความรู้สึกนี้มันแรงแค่ไหน ถ้าดูจากตัวเลขหรือเสียงสะท้อนจริง
ถ้าดูผลสำรวจของเลเจอร์ล่าสุดนะคะเอ่อก็มีคนสนับสนุนแยกตัวเป็นประเทศเอกราชเลยเนี่ยประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ๆ เกือบเกือบหนึ่งในสาม
ค่ะ แล้วก็มีอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่อยากจะไปรวมกับมณฑลตะวันตกอื่น ๆ ตั้งเป็นประเทศใหม่ไปเลย แล้วก็อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สนับสนุนให้ไปรวมกับสหรัฐ
หู ตัวเลขน่าสนใจมาก แสดงว่ามีความคิดหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่อยากเปลี่ยนแปลงสถานะเดิม
ที่น่าคิดกว่านั้นคือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าคนแคนาดาที่อื่นแบบไม่เข้าใจเลยว่าทำไมชาวอัลเบอร์ตาถึงรู้สึกแปลกแยกขนาดนี้
อันนี้น่าจะจริงนะครับ อย่างตอนมีเวทีเสวนาของ ซี บี ซี ก็มีคนพูดคล้ายๆกันว่า ขอแค่ความเข้าใจ ขอแค่ความรักนิดหน่อย ก็พอใจแล้ว
ใช่ค่ะ มีคนพูดทำนองนั้น แล้วก็มีประเด็นเรื่องสัดส่วนสสในสภาที่มองว่าแอลเบอร์ตาจ่ายเงินเข้าระบบเยอะแต่มีเสียงน้อย ไม่สะท้อนการสนับสนุนทางการคลัง
ต้องการเสรีภาพมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ มีมุมนั้นด้วยแล้วก็มุมเศรษฐกิจที่บางกลุ่มเชื่อว่าถ้าแยกตัวหรือไปรวมกับสหรัฐเนี่ยเอ่อเศรษฐกิจจะดีขึ้น จี ดี พี สูงขึ้น เงินเดือนเพิ่มขึ้น มีการอ้างเรื่องการถ่ายเทความมั่งคั่งออกจากมณฑลด้วย
แต่ตัวเลขสนับสนุนจริง ๆ จัง ๆ ที่จะแยกประเทศเลยคือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ถามว่ามันเยอะไหมก็เยอะ แต่พอจะขับเคลื่อนจริง ๆ ได้หรือยังครับ เพราะก็ต้องมีคนคัดค้านเยอะเหมือนกัน
นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญคือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยังไม่พอสร้างแรงกดดันทางการเมืองที่ใหญ่พอ แล้วฝั่งที่คัดค้านก็มีเหตุผลที่แข็งแรงมากๆ โดยเฉพาะเรื่องอัตลักษณ์
อัตลักษณ์ความเป็นแคนาดา
ใช่ค่ะ หลายคนยังภูมิใจในความเป็นแคนาดา ในประวัติศาสตร์ สถาบันต่างๆ อย่างรัฐสภา สถาบันกษัตริย์ เขารู้สึกว่าเป็นคนแคนาดาก่อนเป็นคนแอลเบอร์ตา แม้จะเกิดโตที่นี่หลายรุ่นก็ตาม
ไม่อยากเปลี่ยนสัญชาติว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ไม่อยากไปอยู่ใต้ระบบการเมืองหรือวัฒนธรรมของอเมริกาที่มองว่าต่างกันมาก
นอกเหนือจากเรื่องความรู้สึกอัตลักษณ์แล้ว ปัญหาในทางปฏิบัตินี้ก็น่าจะเยอะมากถ้าคิดจะแยกตัวจริง
เยอะเลยค่ะ บทเรียนจาก Brexit นี่เห็นชัดๆเลย คนก็กลัวความวุ่นวายทางเศรษฐกิจ กลัวว่าถ้าต้องไปเจรจากับแคนาดาส่วนที่เหลือหรือกับสหรัฐเนี่ย อาจจะเสียเปรียบโดนเอาเปรียบได้
แล้วพวกผลประโยชน์จากรัฐบาลกลางล่ะครับ พวกงบสาธารณสุข การศึกษา โครงสร้างพื้นฐานต่าง
อันนั้นก็ต้องหายไปแน่นอนค่ะ แล้วไหนจะเรื่องการค้า การเดินทางข้ามพรมแดนใหม่ อนาคตเศรษฐกิจระยะยาวจะเป็นยังไง โดยเฉพาะเมื่อยังพึ่งพาน้ำมันเป็นหลัก มันมีความไม่แน่นอนสูงมากค่ะ
ๆ ฟังดูซับซ้อนมาก แล้วในทางกฎหมายล่ะครับ สมมุติถ้าคนส่วนใหญ่โหวตอยากแยกจริง ๆ มันทำได้เลยไหม
ไม่ง่ายเลยค่ะ คือศาลสูงสุดเคยมีคำตัดสินไว้แล้ว แล้วก็มีกฎหมาย Clarity Act ที่บอกชัดเจนว่าการแยกตัวเนี่ยทำฝ่ายเดียวไม่ได้
อ้าว เราต้องทำยังไงครับ
ต้องมีการเจรจาค่ะ เจรจากับรัฐบาลกลางมณฑลอื่น ๆ แล้วที่สำคัญมากเลยคือต้องเจรจากับกลุ่มปฐมชาติ หรือ First Nations
ชนพื้นเมืองดั้งเดิม
ใช่ค่ะ เพราะเขามีสิทธิตามสนธิสัญญา แล้วก็มีข้อเรียกร้องเรื่องที่ดินเยอะมากในอัลเบอร์ตา แล้วคำถามในประชามติก็ต้องชัดเจนมากๆ และต้องได้เสียงข้างมากที่ชัดเจน
ซึ่งคำว่าชัดเจนนี้ก็
ก็ยังไม่มีใครให้คำจำกัดความที่ตายตัวค่ะว่าแค่ไหนถึงจะเรียกว่าชัดเจน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ plus one อาจจะไม่พอ
โห มีแต่เรื่องยากๆ ทั้งนั้นเลย ยังมีประเด็นไหนอีกไหมครับที่ยังตกลงกันไม่ได้
เพียบเลยค่ะ อย่างกรรมสิทธิ์ในอุทยานแห่งชาติแบนฟยาสเปอร์ หรือที่ดินคราวน์แลนด์อื่น ๆ ที่เป็นของรัฐบาลกลางตอนนี้ ถ้าแยกตัวแล้วจะเอายังไง
แล้วสิทธิของ First Nations ที่พูดถึงเมื่อกี้ ผู้เชี่ยวชาญบางคนบอกว่าเขาคงไม่ยอมง่ายๆ เรื่องที่ดินของเขา
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เรื่องพื้นฐานเลย สกุลเงินจะใช้เงินอะไร จะมีข้อตกลงการค้าใหม่ยังไง การเดินทางข้ามพรมแดนจะเป็นแบบไหน มันเป็นเรื่องที่แบบยังไม่รู้เลยว่าจะออกมาหน้าไหน เหมือนเป็นดินแดนเนี่ยไม่รู้จักเลยค่ะ
ในทางเศรษฐกิจก็เหมือนดาบสองคมนะครับ บางคนว่าดี แต่การพูดเรื่องนี้บ่อยๆ ก็อาจจะกระทบการลงทุนไปแล้ว
ใช่ค่ะ มีความกังวลเรื่องนั้น แล้วก็มีประเด็นเรื่องข้อตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ที่ถึงแม้จะจำกัดอำนาจรัฐบาลกลาง ซึ่งอัลเบอร์ตาอาจจะชอบ แต่มันก็จำกัดอำนาจของมณฑลเองด้วยเหมือนกันในการจะไปแทรกแซงตลาด อย่างเช่นการให้สิทธิพิเศษราคาพลังงานกับคนในพื้นที่ ก็อาจจะทำไม่ได้
ฟังดูทั้งหมดแล้ว การแยกตัวของอัลเบอร์ตานี่มันเอ่อซับซ้อนจริง ๆ นะครับ มีทั้งแรงผลักจากประวัติศาสตร์ ความรู้สึกทางเศรษฐกิจ แต่ก็ถูกดึงไว้ด้วยความเป็นแคนาดา อุปสรรคทางกฎหมายทางปฏิบัติมากมาย
ค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ถึงจะมีกลุ่มเคลื่อนไหว มีผลสำรวจออกมาบ้าง แต่ถ้าถามว่ามันมีแรงขับเคลื่อนที่จริงจัง มีผู้นำที่ชัดเจนไหม ก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น นักวิชาการบางท่านก็มองว่ามันยังเป็นแค่ความรู้สึกมากกว่าจะเป็นขบวนการทางการเมืองที่เข้มแข็งจริง ๆ
น่าคิดจริง ๆ ครับ ว่าด้วยเงื่อนไขทั้งหมดนี้ อะไรจะเป็นตัวแปรสำคัญในอนาคต ที่อาจจะผลักดันให้แนวคิดนี้มันเอ่อกลายเป็นจริงขึ้นมาได้ หรือสุดท้ายแล้ว ความผูกพันกับแคนาดา จะยังคงแข็งแกร่งกว่าความรู้สึกแปลกแยกเหล่านี้ ก็คงเป็นคำถามที่ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ